ตกลงรักกันแล้วอ่ะเป็นแฟนกันแล้วอ่ะอย่านอกใจเขาได้ไหมอ่ะนะคะอยากได้อะไรต้องการผู้หญิงแบบไหนต้องการผู้ชายแบบไหนบอกเขาได้นะคะนี่คือข้อตกลงระหว่างคู่รักนะคะทุกคนไม่ว่าคุณจะรักใครยังไงก็แล้วแต่ให้คุณตกลงกันให้ดีนะคะตกลงและสร้างความตื่นเต้นสร้างความหวานเติมความหวานให้กันทุกวันและความรักของคุณก็จะเป็นนิรันดร์นะคะสำหรับใครที่อยากมีความรักที่ดีมั่นคงและอยากชนะใจแฟนอยากให้แฟนมาเอาใจนะคะตรงเนี้ยมีสอนอยู่ในคอร์สสั่งจิตพิชิตรักนะคะทุกคนคอร์สนี้นะคะราคาเต็มอยู่ที่ 5,900 บาทนะคะใครที่เห็นคลิปนี้10ท่านแรกก็คือไปที่ราคาพิเศษ Early Bird เลยก็อยู่ที่999 บาทนะคะและคุณจะรู้วิธีการจัดการความรักของคุณอย่างแน่นอนนะคะคุณจะจัดการคนรักของคุณอยู่มือและอยู่หมัดอย่างแน่นอนนะคะไม่มีวันที่จะนอกใจคุณอย่างแน่นอนเพราะในคอร์สสั่งจิตพิชิตรักจะเป็นกับดักจะสร้างกับดักไว้หมดเลยว่าคุณจะต้องแก้ยังไงต้องทำยังไงนะคะทุกคน10ท่านแรกเท่านั้นนะคะไปเจอกันที่คอร์สสั่งจิตพิชิตรัก inbox ทักหาครูพอลล่าได้เลยจ้า